ดาราสาวแซบไอจีแตกแฟชั่นชุดเติมน้ำมันชวนเหลียวหลังเลยแหละค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะจะพาทุกท่านไปติดตามค่ะ สาวคนนี้นั้นเป็นพนักงานเติมน้ำมันเห็นแล้วเนี่ยต้องรีบที่จะจอดรถเพื่อที่จะจอดเติมน้ำมันเลยแหละค่ะ ล่าสุดนี้ดาราสาวขอแซบค่ะไอจีแตกแฟชั่นชุดเติมน้ำมันชวนเหลียวหลังทั้งปั๊มกันเลย โดยงานนี้นะคะไอจีสาวสวยได้ไปชุดใส่ชุดเติมน้ำมันแฟชั่นที่ทำให้คุณเหลียวหลังมองปั๊ม แฮชแท็กปั๊มดาราสาวแซบไอจีแตกแฟชั่นชุดเติมน้ำมันชวนเหลียวหลังทั้งปั๊ม จะเป็นอย่างไรวันนี้มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ